สวัสดีค่ะ ติ๊กพีชานะคะ พบกับ Asia Bookie Live Thailand ช่องข่าวสารเกี่ยวกับกีฬาที่จะพาทุกคนไปขมวดเรื่องของกระแสของการฟุตบอลค่ะ ข่าวแรกวันนี้นะคะ ขอเริ่มต้นด้วยผลการแข่งขันในศึกพรีเมียร์ลีกในทีมหัวตารางนะคะ ที่เบียดแย่งแชมป์กันอย่างสนุกสนานเลยค่ะ เมื่อคืนค่ะทีมจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลนะคะ มีคิวออกไปเยือนเวสต์แฮมค่ะ แต่ต้องบอกว่าเกิดเรื่องเซอร์ไพรส์ขึ้นนะคะ เพราะว่าทางด้านของอาร์เซนอลทีมจ่าฝูงเนี่ยออกไปแล้วก็ขึ้นนำเวสต์แฮมเจ้าบ้านถึง สอง ประตูด้วยกันค่ะ แต่ทางด้านของเวสต์แฮมนะคะก็มาได้ สอง ประตูค่ะ ซึ่งเป็นประตูตีเสมอนะคะ ในเกมนี้ค่ะมีจุดโทษเกิดขึ้น สอง ครั้งด้วยกันนะคะ ในฝั่งของอาร์เซนอลค่ะ ยิงจุดโทษพลาดนะคะทำให้ทางด้านของอาร์เซนอลเนี่ยอดที่จะแซงขึ้นนำทางด้านของเวสต์แฮมเป็น สาม ประตูต่อหนึ่งค่ะ แต่ทางด้านของเวสต์แฮมเองนะคะ อันนี้ก็ยิงเข้าไปแบบไม่พลาดเลยค่ะ แล้วก็มาได้ประตูตีเสมอนะคะ จากทางด้านของจารอดโบเวนค่ะ ในฝั่งของอาร์เซนอลนะคะ คนที่ยิงจุดโทษพลาดนั่นก็คือบุกโยซาก้านะคะ เรื่องนี้ก็คือถูกวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นวงกว้างเหมือนกันว่าทำไมเจ้าตัวเนี่ยถึงได้ยิงจุดโทษอีกครั้ง เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยก็เคยมีประสบการณ์การยิงจุดโทษพลาดมาแล้วหนึ่งครั้งนั่นเองค่ะหลังจากที่ทางด้านของอาร์เซนอลจบด้วยผลการแข่งขันแบบเสมอนะคะ ซึ่งต้องบอกว่านี่คือความเสียหายครั้งยิ่งใหญ่สำหรับพวกเขาเลยค่ะ เพราะว่าพวกเขาเดี๋ยวจะมีต้องไปตัดกันเองกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะ หลังจากจบเกมนี้ค่ะทางด้านของอาร์เซนอลนะคะมีอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ แต้ม จากการลงเล่น สามสิบเอ็ด นัดค่ะ ในขณะที่ทีมรองจ่าฝูงอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะ แข่งน้อยกว่า หนึ่ง เกมค่ะ มีอยู่ที่ เจ็ดสิบ แต้มนะคะ ตามหลังอยู่ที่สี่แต้มเท่านั้นค่ะ และถ้าหากว่าทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะสามารถเก็บแมตช์ตกหล่นได้นะคะ พวกเขานะคะก็จะสามารถไล่ตามหลังอาร์เซนอลมาเหลือเพียงแค่หนึ่งแต้มเท่านั้นค่ะ แล้วก็อย่างที่ติ๊กบอกไปนะคะว่าเดี๋ยวจะต้องมีตัดแต้มกันเองนะคะ ต้องบอกว่าการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้สนุกและก็มันมากๆเลยค่ะ อีกหนึ่งทีมนะคะที่ลงแข่งขันเมื่อคืนค่ะ นั่นก็คือปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะ ทีมนี้นะคะสถิติการออกไปเล่นนอกบ้านค่อนข้างดีนะคะทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะ สามารถบุกไปเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้ สอง ประตูต่อศูนย์นะคะ โดยได้ประตูแรกมาจากแอนโทนีค่ะ แล้วก็ได้ประตูชัยมาจากดาโลนะคะ จบเกมนี้ค่ะทางด้านของแมนยูไนเต็ดค่ะ สามารถขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ สาม ของตารางได้นะคะ เพราะว่าทางด้านของนิวคาสเซิลค่ะ ไปพลาดท่าแพ้ให้กับแอสตันวิลล่าค่ะ มาอีกที่หนึ่งคู่ค่ะที่จะลงทำการแข่งขันกันในคืนนี้นะคะ ซึ่งเป็น Monday Night ค่ะ นั่นคือทีมรักของติ๊กเองนะคะลิเวอร์พูลค่ะมีคิวออกไปเยือนลีดส์ยูไนเต็ดค่ะ ทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลนะคะ ต้องบอกว่าขุมกำลังกลับมาพร้อมแบบเต็มสตรีมนะคะ ตอนนี้ค่ะในรายงานนะคะไม่ได้มีบอกว่าใครเจ็บเพิ่มเติมนะคะ คาดการณ์ว่าบรรดา senior นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเตียโก้นะคะ ทางด้านของดาวินนูนเยสค่ะ คาดว่าน่าจะได้ลงสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนี้นะคะ ยังไงก็คงต้องมารอรุ้นให้กำลังใจทีมอันดับ แปด ของติ๊กกันต่อไปค่ะ ข่าวต่อไปนี้ยังคงอยู่ที่เรื่องของหงแดงลิเวอร์พูลอยู่นะคะฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวคนดังได้มีการรายงานออกมาค่ะว่าลิเวอร์พูลเตรียมที่จะเปิดโต๊ะเจรจาเพื่อที่จะคุยในดีลของอเล็กซิส อัลลิสเตอร์มิดฟิลด์ของไบรตันค่ะ ซึ่งคาดว่าดีลนี้นะคะน่าจะมีมูลค่าสูงกว่า เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับข่าวที่ติ๊กนำมาเสนอในวันนี้ติ๊กหวังว่าทุกคนจะได้รับข้อมูลกันอย่างครบถ้วนนะคะ แล้วก็ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าฝากติดตาม Asia Bookie Live ในทุกๆช่องทางด้วยค่ะสำหรับวันนี้ติ๊กต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย